จ้าพี่
ทาวดี นี่จะตามติดเป็นเงาตามตัวเลยเหรอ
ข้ามาทำงาน ขายพลอยพญานาค ขายออนไลน์ คุณเจตหาฝ่ายการตลาดมาทำงานให้กับข้า
แล้วเมื่อวานเนี่ย ส่งงูไปทำร้ายผมทำไม
ข้าไม่รู้เรื่องนะเจ้าพี่
ถ้าไม่ใช่คุณน่ะ แล้วจะเป็นผีตัวไหน มีแต่พวกคุณนะ ที่แปลงร่างเป็นงูได้
ไม่ใช่ฝีมือของข้า
กล้าทำ ก็กล้ายอมรับด้วยนะ พี่ลินครับ
อ้าวคะ
อ๋อคืออยากสอบถามหน่อยครับ พลอยพญานาคของคุณทาวดีเนี่ย มันคืออะไรเหรอครับ
หอก็เป็นพลอยหลากหลายสีนะคะแต่ว่าเยอะมากเลยค่ะจนคุณเจตเนี่ยต้องระดมคนเป็นร้อยเลยค่ะมาช่วยกันแพ็คของสำหรับส่งพวกที่สั่งออนไลน์ไว้อะค่ะจริงๆนะคะของถูกแถมยังมีความเชื่อแบบนี้นะถูกใจสายมูมากๆเลยนะคะแต่พี่ว่ามัน ดูน่ากลัวน่าขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
แล้ว สายมูเนี่ยมันบูชาได้ด้วยเหรอครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าบูชาทั้งเมืองเนี่ย จะเป็นยังไงอะ
จะว่าไปนะคะเรื่องแบบนี้นะถ้าถูกใจสายมูนะเขาขายต้มตุ๋นเลยล่ะค่ะพี่ไม่อยากจะเมา
ทาวดี
พูดอะไรระวังปากด้วยนะคะคุณระริน
อ่ะพี่ลินครับเดี๋ยวไปที่ห้องประชุมกันก็ได้ครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
ถ้าคุณขายหมด คุณจะได้อะไรทาวดี พลอยพญานาคของคุณเนี่ยมันคืออะไร
อยากรู้จริงๆหรอคะ ถ้าใครบูชาพลอยของข้า ทำบุญให้กับพลอยของข้า ข้าก็จะมีบารมีมากขึ้น และเจ้าพี่ ก็จะหนีข้าไม่พ้น
อยู่นี่เองเหรอคะ
นิกา
คุณไม่ต้องไปแล้วค่ะ ฉันคุยกับคุณโยชิเรียบร้อยแล้ว เชิญคุณตามสบาย
นิกาเดี๋ยวก่อน นิกา ฟังผมก่อน
BugabooInter